สวัสดีครับ นี่คือรายการ ละครชวนขยับ สื่อสร้างสนุก
รายการที่จะพาน้องๆ ไปพบกับความสนุก ความรู้และเพื่อนใหม่ ตามสไตล์พี่ๆ Babymime
ถ้าพร้อมแล้ว เรามานับถอยหลังไปด้วยกันนะครับ
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ไปกันเลย รายการของเราในวันนี้ พี่งิ่ง พี่ทา และพี่เกลือ จะพาน้องๆเดินทางไปพบเพื่อนใหม่กันที่เชียงดาวครับ อำเภอเชียงดาวนั้นอยู่ในจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งเป็นจังหวัดที่เต็มไปด้วยวัฒนธรรมและความหลากหลายของชนเผ่า เป็นจังหวัดที่น่าเที่ยวมากๆ ถ้าน้องๆมีโอกาส พี่ยิ่งชวนแวะมาเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่กันดูสักครั้งครับ
และหนึ่งในสถานที่ของอำเภอเชียงดาว ที่วันนี้พี่ๆ Babymime มากันก็คือ มะขามป้อมอาร์ตสเปซนั่นเองครับ ที่นี่เรียกได้ว่าเป็นศูนย์กลางพื้นที่สำหรับการเรียนรู้ และจัดกิจกรรมต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับงานศิลปะของชุมชน และผู้ที่สนใจเข้ามาศึกษาเรียนรู้ ต้องบอกเลยครับว่าที่นี่บรรยากาศดีมากๆเลยครับ เหมาะกับการเรียนรู้ และพักผ่อนไปในตัวมากๆเลยครับ และที่สำคัญที่นี่ยังมีโรงละครสำหรับการจัดอบรมเวิร์กช็อปแน่นอนครับ วันนี้พวกเราเดินทางมาที่นี่ เพื่อร่วมทำกิจกรรมให้กับน้องๆในชุมชนแห่งนี้ และชุมชนใกล้เคียงด้วย ภายใต้ชื่อโครงการละครโรงเล็กกับเด็กเชียงดาว เดี๋ยวเราไปติดตามความสนุกพร้อมกัน แต่ก่อนอื่น พี่ยิ่งมีเกร็ดความรู้เกี่ยวกับละครใบ้มาฝากอีกเช่นเคยครับ ตามพี่ยิ่งไปกันเลยครับ
สำหรับการแสดงละครใบ้ ร่างกายของนักแสดงคือส่วนสำคัญที่สุดครับ การทำให้ร่างกายสามารถเคลื่อนไหวได้ดี ก่อนอื่นต้องเตรียมพร้อมร่างกายให้ยืดหยุ่น แข็งแรง ซึ่งมีกิจกรรมหลายอย่างที่ช่วยได้ เช่น โยคะ กระโดดเชือก หรือการฝึกเล่นกายกรรม เมื่อมีร่างกายเป็นพื้นฐานที่ดีแล้ว ก่อนเรียนรู้ท่าต่างๆ ขอฝากหลักการสำคัญ สาม ข้อครับ หนึ่ง หลักความสมดุล คือฝึกหาจุดที่รู้สึกได้ถึงความมั่นคง ไม่ว่าจะเคลื่อนไหวในท่าใดๆ สอง หลักตรงกันข้าม คือการฝึกท่วงท่าบางท่าที่อาจดูไม่สมดุล แต่จะช่วยประสานพลังจากภายในได้ และสามารถทำท่ายากๆได้อย่างสบายได้ครับ สาม หลักการตัดทอน เมื่อได้เรียนรู้ท่ายากๆแล้ว ควรฝึกตัดทอนรายละเอียดของท่าลง ดึงจุดสำคัญที่สุดออกมาก่อน และขยาย เน้นให้มีเอกลักษณ์มากขึ้น เพราะการแสดงละครใบ้ไม่ควรใช้ท่าที่ซับซ้อนมากเกินไป นอกจากนี้เราสามารถฝึกเรียนรู้การเคลื่อนไหวของร่างกายได้จากทุกสิ่งรอบตัว เช่น การเดินของผู้หญิงที่ตั้งครรภ์ พฤติกรรมของสัตว์ สิ่งของ คู่รักเดินโอบกอดกัน เพราะภาษากายสามารถสื่อสารให้ความรู้สึกได้มากกว่าคำพูดครับ สวัสดีครั
สวัสดีคร บั
บ พวกเรา
เบบี้มาม
พี่งิ่ง พี่ทา
พี่เครือครับ
ตอนนี้คุณกำลังอยู่ในรายการละครชวนขยับ สื่อสร้างสนุก เย้
และละครใบ้สัญจรวันนี้ครับ เราอยู่ที่มะขามป้อมอาร์ตสเปซจังหวัดเชียงใหม่อำเภอเชียงดาว
และข้างหลังเราครับนั่นที่เห็นวิวสวยๆนะครับนั่นนั่นนั่นนะครับนั่นคือดอยหลวงเชียงดาวครับอ่าซึ่งเมื่อประมาณสองปีที่แล้วผมได้ขึ้นไปพิชิตข้างบนนั้นมาแล้วนะครับซึ่งสูงอันดับสองของประเทศไทยเลยนะครับ
ไม่ธรรมดาเลยครับพี่เกลือ
เออไม่ธรรมดาใช่
และสำหรับเทปนี้นะครับ เป็นเทปพิเศษ เพราะว่าน้องๆที่มาชมการแสดงวันนี้ เป็นเด็กชาติพันธุ์ทั้งหมดเลยคร
เยั้ตื่นเต้น
บ แน่นอนครับวันนี้ละครใบ้สนุกๆ และก็กิจกรรมเวิร์กช็อปนะครับเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับ
ว้าว
ถ้าอยากรู้ไปติดตามกันเลย เย้
ต้องบอกก่อนเลยครับว่าพี่งิ่งพี่ทาและพี่เกลือรู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับที่น้องๆให้ความสนใจและอยากทำความรู้จักกับละครใบ้กันมากขนาดนี้แต่ก่อนอื่นเราต้องมาอุ่นเครื่องกันก่อนนะครับ
ให้เด็กได้เรียนรู้ในเกี่ยวกับโควิดค่ะโควิด สิบเก้า คือการป้องกันนะคะ ป้องกันโรคโควิดยังไงให้อยู่รอดในสังคมได้ค่ะ ซึ่งในตรงนี้เด็กๆนะคะ สามารถนำความรู้ที่ได้ค่ะ ไป ใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
ประทับใจฉากที่ฉีดแอลกอฮอล์ใส่เชื้อโควิดครับ เพราะว่ามันได้รู้ว่าสามารถป้องกันโรคโควิดกับเชื้อไวรัสได้ครับ
เพราะว่าเขาสอนให้เรารู้ว่าก่อนเราจะทำอะไรก่อนที่เราจะจับสิ่งของที่เป็นของสาธารณะเราควรจะล้างมือก่อนที่จะจับ
ฉากตอนเพื่อนสาดน้ำค่ะ สนุกดีค่ะ
เป็นครั้งแรกที่เขาได้เห็นการเล่นละครใบ้หรือว่าการแสดงอย่างนี้ การที่ใช้คำพูดเนี่ยบางคนเนี่ยเขาไม่รู้จะใช้คำพูดอะไรอะค่ะ เพราะว่าเด็กบางคนเป็นชนเผ่าเนาะ สิ่งที่เราสื่อสารทางกายได้อะมันสามารถช่วยให้เด็กๆเนี่ยสามารถสื่อสารกันได้ง่ายๆ
หลังจากสนุกสนานกับละครใบ้จากพี่ๆแล้ว คราวนี้ก็ถึงคราวที่น้องๆ ลองฝึกฝนแสดงละครใบ้กันบ้าง ไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่าย แถมยังได้ความรู้พร้อมกับเพื่อนๆอีกด้วยนะครับ
เออได้แล้ว
อันนี้เราต้องมีการ ล้างมือนะครับ ก่อนที่จะทำกิจกรรมนะครับ
อ่า ใช่โอ้โห
นะครับผมได้ออกทีวีด้วยอ่ะโอ้โห
โอ้โห ห้ามหลุดออกจากกันนะ เข้าใจไหมครับ ต้องดึงเพื่อน โอ้โหเราจะดึงเพื่อนไม่ต้องดึงขนาดนั้นนะครับ มืออย่าหลุดนะ มืออย่าหลุด มืออย่าหลุด เพราะว่าถ้ากลับแล้วมันจะนั่นนะ
หนึ่งบนอันหนึ่งล่างหรือเปล่าลองดูซิ
อ่าโอเค
การถ่ายน้ำหนักก็คือการย่อขาอย่างนี้ครับ
โดยขาซ้ายนะครับงอขวาตึงเออ
เห็นไหมเห็นไหมมี balance นะครับ เวลาเราดึงเชือกมันจะสวยมากเลย เราก้มลงหยิบ ฟุบ พร้อมหนักเลยนะหนึ่งสองสาม เออและก็โดดดึงกลับไปเออ เออ ทุกคู่นะครับ ทุกคู่กระจายกันนะครับ ห่างกันนิดนึง เอ บี เออสอง สาม
ตัดชุบ
กระเด็นด้วยทุกคนกระเด็นหมดเลย
กระเด็นทุกคนกระเด็น
เออ
หลังจากที่น้องๆได้ฝึกฝนละครใบ้กันอย่างตั้งใจแล้ว ก็ถึงเวลาที่ได้ลองเล่นลองแสดงกันแล้วครับ
เอ้ย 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 เอ้ย
เย้
อ่า
เก่งมากครับโอเค
โอเค เก่งมาก
ไม่อยากจะเชื่อเลยนะครับว่าน้องๆฝึกกันได้ไม่นานแต่แสดงกันได้เก่งขนาดนี้อื้อหือ ต้องขอชื่นชมจากใจจริงเลยนะครับ พี่ยิ่งพี่ทาพี่เกลือรู้สึกยินดีมากๆเลยครับ ที่ได้เห็นน้องๆมีความตั้งใจกันมากขนาดนี้
สำหรับพี่นะครับรู้สึกว่าเอ่อตอนที่เราเล่นนะครับเรารู้สึกว่า มันลดช่องว่างระหว่าง ความเป็นเด็กกับความเป็นผู้ใหญ่นะครับรู้สึกว่ามันกลมกลืนกันครับเด็กหัวเราะผู้ใหญ่หัวเราะรู้สึก
อืม
ประทับใจมากครับ
อืมส่วนพี่ยิ่งนะครับตอนที่เวิร์กช็อปกับน้องๆนี่โหบอกเลยว่าเอ๊ะทำไมเราเราน้องๆเนี่ยที่บางคนเขาแต่งชุดเป็นชาติพันธุ์มาเนี่ยครับเราก็รู้สึกเอ๊ะเขามีขนบธรรมเนียมที่อาจจะไม่เหมือนกับเรานะครับแต่ว่าน้องๆกลับ enjoy แล้วก็ร่วมกิจกรรมได้เต็มที่เลยนะครับ
เรียกว่าเปิดรับใช่ไหมครับ
เปิดรับนะครับและเราก็เพิ่งมารู้ว่าน้องๆเหล่านี้เขาเพิ่งดูละครใบ้ครั้งแรกโอ้โห
แล้วเวิร์กช็อปอีก
เวิร์กช็อปครั้งแรกเหมือนกันโอ้โห เรียกว่าต้องตบมือให้เลยดีกว่าครับ ถือว่าครั้งแรกเนี่ยน้องๆเรียนรู้เร็วแล้วก็ร่วมกิจกรรมได้แบบอย่างเต็มที่นี่สุดยอดมากๆเลยครับเออ
ยอดเยี่ยมจริงๆยอดเยี่ยมจริงๆยอดเยี่ยมจริงๆ
ความสนุกของรายการ ละครชวนขยับ สื่อสร้างสนุกตอนนี้ก็ได้จบลงไปแล้วครับ
สำหรับภารกิจหน้าพวกเรา Babymime จะไปที่ไหนกันต่อ และมีภารกิจแบบไหนกันบ้าง มาดูกันในคลิปต่อไป ติดตามพวกเราได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยนะครับ
สำหรับวันนี้
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เย้ บ๊ายบาย